สวัสดีค่ะ พี พี เค Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะทำเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้นะคะ ความยาวของริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ อยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ พอเราได้ริบบิ้นทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ซ้อนกันแบบนี้ทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วเราพับครึ่งนะคะ พอเราพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาสองเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาริบบิ้นนะคะ ทั้งสองเส้นนะคะ สอดเข้ากันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ มาสอดเข้ากับเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นนะคะ เข้ากับสามเส้นนี้นะคะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้ริบบิ้นชิดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ เราก็จะพับเฉียงแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ แล้วเราก็จะทับกันแบบนี้นะคะ สลับไปมาค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ให้มันแน่นนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ตามด้วยเส้นที่สองขึ้นมาทับค่ะ เส้นที่สามขึ้นมาทับ และเส้นที่สี่ค่ะ ขึ้นมาทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นแบบนี้ค่ะ พอเราทับกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะจับเส้นที่ทับกันอยู่ด้านบนนะคะ ดึงลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ระหว่างกลาง ระหว่างเส้นบนกับเส้นล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านล่างขึ้นมา เส้นด้านบนนะคะ ลงด้านล่างค่ะ แล้วเส้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นด้านบนนะคะ ลงด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะ พอเราเอาเส้นด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่าง ทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเหลืออยู่ด้านบนสามเส้นแบบนี้เราก็จะสอดนะคะ ลงช่องถัดไปเลยค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วค่ะ เราก็ดึงให้ได้รูปนะคะ พอดึงเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ ลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเหรียญที่เราเตรียมไว้นะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ พอได้รูปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็กลับด้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ คือเส้นถัดไปนะคะ สามเส้น แล้วก็วางลงแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ เราก็จะวางลงช่องถัดไปเลยนะคะ พอเราวางครบแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่สามเส้นนะคะ เราก็จะจับขึ้นมาแล้วก็สอด ให้ออกช่องถัดไปนะคะ จากที่เส้นสุดท้ายที่เราวางลงนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดนะคะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงให้ได้รูปค่ะ พอเรารู้สึกว่าได้รูป เป็นวงกลมแล้วก็แน่นแล้วนะคะ เราก็กลับด้านขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสอด เก็บหนึ่งรอบนะคะ วิธีการสอดก็สอดตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ พอเราสอดครบแล้วนะคะ เราก็มาจัดอีกรอบนึงนะคะ ดึงทุกเส้นเลยนะคะ พอได้รูปแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ พอเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็กระจายริบบิ้นออกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราดึงไปด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วหักริบบิ้นนะคะ ไปด้านขวา บิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วบิดกลับมาด้านซ้ายค่ะ แล้วก็จะสอดเข้ากับเส้นตรงที่เราดึงนี่นะคะ สอดเข้ากับเข้าหาตัวเส้นที่เราดึง แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเส้นถัดไปนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็สอดเข้าด้านในค่ะ ก็จะออกช่องถัดไปค่ะเวลาสอดนะคะ เราจะสอดเข้าด้านในแบบนี้นะคะ แล้วให้ออกช่องถัดไปแบบนี้ค่ะพอเราสอดครบแล้วนะคะ เราก็มาไล่ดึงนะคะ เราก็จัดให้ได้รูปนะคะ พอเราได้รูป ที่สวยงามแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วหักริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็จะข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ สอดเส้นที่สองนะคะ ก็คือหนึ่งแล้วก็สองค่ะ สอดลงแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หักลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ พอเราสอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมารูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรากลับด้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราก็จะสอดไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ พอเราสอดเก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ